เมื่อใด เกิดความโลภขึ้นมา ก็ ก็เพิ่มราคานุสัยเมื่อใดเกิดความโกรธขึ้นมาก็เพิ่มปฏิฆานุสัย เมื่อใดเกิดโมหะความโง่ขึ้นมาก็เกิดก็เพิ่มอวิชชานุสัยหนึ่งหนึ่ง ทีนี้ไม่โลภ มีสติควบคุมไว้ได้ไม่โลภในกรณีที่มันยั่วให้โลภ อย่างนี้มันลด หรือมันตวงออกมันตัดทิ้งออกไป ซึ่งอนุสัยที่เคยสะสมไว้ ไม่โลภไม่กำหนัดได้ทีหนึ่ง ก็ ตัด ราคานุสัย ให้ลดจำนวนลงไปได้หน่วยหนึ่ง ไม่โกรธทีหนึ่งก็ลด ปฏิฆานุสัยในสันดานลงไปหน่วยหนึ่งไม่ไม่โลภไม่โมหะไม่โง่ทีหนึ่งก็ลดอวิชชานุสัยไปได้หน่วยหนึ่ง ให้ทำการลดอนุสัยทั้งสามอย่างนี้อยู่เป็นปกติ อย่าให้มันเกิดได้ แล้วก็ จะเป็นการทำลายอหังการะมมังการะมานานุสัย โดยตรง เพราะอนุสัยที่จะทำความรู้สึกเป็นตัวกูของกูนี่มันก็มีความเคยชินมาจากความโลภความโกรธความหลงเหมือนกัน ท่านตัดทอนลงไปทางความโลภความโกรธความหลง ในความรู้สึกเป็นตัวกูของกูมันก็ถูกตัดทอนด้วยเหมือนกัน เมื่อประพฤติปฏิบัติอยู่อย่างนี้พระพุทธเจ้าท่านได้ตรัสไว้ว่า ผู้นั้น จะกระทำที่สุดแห่งความทุกข์ได้ ในทิฏฐธรรม คือจะหมดกิเลสหมดทุกข์ได้ในทันตาเห็นด้วยตนเองก็เรียกว่าทิฏฐธรรม มีสติไม่ให้เพิ่มราคานุสัยไม่ให้เพิ่มปฏิฆานุสัยไม่ให้เพิ่ม อวิชชานุสัย แล้วอหังการะมังการะมานานุสัยก็จะ สลายลงสลายลง แล้วผู้นั้นก็จะทำที่สุดแห่งความทุกข์ได้ในทิฏฐธรรม คือในช่วงเวลาที่ตนเนี่ยจะทันเห็น ไม่ต้องรอต่อตายแล้วให้ผู้อื่น เห็นมันก็ไม่ได้ไม่มีใครเห็นของใครได้ ถ้าตนตายแล้วตนก็ไม่อาจจะเห็นได้มันต้องเห็นกันในชีวิตนี้นี่เรียกว่าในทิฏฐธรรม ผู้ที่จะเห็นที่สุดแห่งความทุกข์ ของตนในทิฏฐธรรม ก็จงทำลายอหังการะมมังการะมานานุสัย กล่าวคือทำลายความเคยชิน ที่ทำให้เกิดความรู้สึกว่าตัวกูว่าของกูนั่นอยู่เป็นประจำทุกกรณี คำว่าทุกกรณีหมายความว่าทุกเรื่องทุกราวที่มันจะทำให้เกิดความรู้สึกเป็นตัวกูของกู นี่แหละท่านดูให้ดีว่าไอ้เรื่องตัวตนนี่มันสำคัญกี่มากน้อย มันเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่เป็นเรื่องเล่นหรือเรื่องจริง เราจะต้องรู้จักสิ่งที่เรียกว่าตัวตน ตัวเราหรือของเรานั่นแหละให้ดีๆ หัดเป็นคน ปากอย่างใจอย่าง อย่างพระพุทธเจ้ากันเสียที เหมือนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสว่าเมื่อฉันพูดกับประชาชน ตามโลกิยะโวหารตามโลกิยะสมมติตามโลกิยะบัญญัติ ตามโลกิยะสมัญญาตามโลกิยะนิรุตแต่ใจของฉันไม่ได้ยึดถือ ความหมายนั้น นี่ต้องเรียกว่าท่านตรัสอย่างหนึ่ง แต่ในใจนั้นเป็นอีกอย่างหนึ่ง นี่เราเป็นลูกศิษย์ของพระพุทธเจ้าเราก็ควรจะทำได้ ตัวแม่ปากนี่มันพูดอยู่โดยภาษาคนว่ามีตัวมีตนของกูของฉันอะไรก็ตาม แต่ในความรู้สึกภายในนั่นควบคุมไว้ให้ได้ด้วยสติ ว่า มันไม่มี ความรู้สึก มั่นหมายเป็นตัวเป็นตนเป็นของตน อย่างนั้นเลย ควบคุมความรู้สึกว่าตัวกูของกูไว้ให้ได้ตลอดเวลา อย่ามีความรู้สึกหมายมั่นเป็นตัวเราเป็นของเรา ที่เป็นเหตุให้เกิดโลภโกรธหลงออกมาและเป็นความทุกข์หนักทนทรมาน เมื่อจะต้องพูดว่าตัวฉันก็พูดไป ว่าฉัน ต้องการ นั่นต้องการนี่ ไปที่ตลาดฉันขอซื้อปลาสักสองตัวอย่างนี้ ในใจอย่ารู้สึกว่ามีตัวฉัน และอย่ารู้สึกว่า ซื้อเอามาเป็นของฉันด้วยสิทธิเพราะเงินของฉัน ทำอย่างนี้เรียกโดยภาษาของชาวคริสเตียนว่า ซื้อของที่ตลาดแล้วไม่ได้เอาอะไรมา ที่ยกตัวอย่างเช่นนี้ก็เพราะว่าทุกคนก็ไปซื้อของที่ตลาดอยู่เสมอ ระวังให้ดีว่ามันจะเป็นหนทางให้เกิด และเพิ่มความรู้สึกประเภทตัวกูของกู ทำในใจให้เป็นการปฏิบัติธรรมชั้นสูงสุดได้ แม้ในขณะที่ไปซื้อของ ที่ตลาดจ่าย เพราะทุกคนจะไปซื้อของที่ตลาดตลาดจ่ายของสดหรือตลาดอะไรก็ตามมันมีอยู่เป็นประจำ ขอให้เป็นการฝึกหัดปฏิบัติในการที่จะทำลายตัวกูของกูเสียให้ได้ แม้ในขณะที่กำลังจ่ายตลาดอยู่อย่างนั้น ก็พูดปากอย่างใจอย่างฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้แต่ในใจไม่มี ไม่ได้ยึดมั่นถือมั่นในสิ่งของที่ซื้อได้มา ก็เรียกว่าไม่ได้เอาของที่ซื้อแล้วมา แม้ว่ามือมันหิ้วมากินมาใช้ที่บ้านที่เรือนมันก็ไม่มีความรู้สึกอยู่ตลอดเวลา ว่าตัวฉันว่าของฉันว่าฉันซื้อมาว่าฉันอย่างนั้นฉันอย่างนี้ นี่ยกตัวอย่างในเรื่องไปซื้อของ ในเรื่องอื่นๆก็เหมือนกัน